สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำแกงเทโพหมูสามชั้นค่ะ ค่ะก็จะมีน้ำเปล่า มีกะทิ มีใบมะกรูด ลูกมะกรูด ผักบุ้ง น้ำมะขามเปียก หมูสามชั้น น้ำปลา น้ำตาล ผงปรุงรส เกลือป่น พริกแกงเผ็ด ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมน้ำเพื่อที่จะหั่นผักบุ้งลงแช่นะคะ มีน้ำเปล่าค่ะ เกลือ เตรียมไว้ค่ะ เราจะหั่นผักบุ้งลงแช่นะคะ กันไม่ให้ผักบุ้งคล้ำนะคะ ค่ะ จากนั้นหั่นผักบุ้งลงแช่ค่ะ ผักบุ้งเราก็ตัด ให้ได้ยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ เอาที่ส่วนที่แข็งๆแก่ๆออกนะคะ แล้วก็เอาแต่ยอดอ่อนๆเขานะ ส่วนใบถ้าเยอะไปเราก็ลิออกค่ะ ถ้าใครชอบใบเยอะก็ใส่ได้นะ ค่ะ จากนั้นให้เราทุบค่ะ เพื่อที่จะเวลานำไปแกงจะได้ เข้าเนื้อเข้าน้ำนะคะ ไม่ต้องทุบแรงค่ะ เอาแค่บุบๆ แค่นี้ค่ะ จากนั้นหั่นเป็นท่อนค่ะ ท่อนยาวหน่อย ท่อนก็ประมาณนี้ เลือกเอาแต่อ่อนๆนะคะ ก่อนจะนำมาหั่นให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ จากนั้น ใส่ในกระมังที่เราแช่เกลือไว้นะคะ ผสมเกลือไว้ แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำไปจนกว่าจะหมดนะคะ เราก็จะแช่ไว้แบบนี้จนกว่าเราจะหั่นผักบุ้งหมดนะคะ ค่ะ จากนั้นให้เรามาหั่นหมูสามชั้นค่ะ ใครจะใส่เป็นปลาแห้งก็ได้นะคะ ปลาเกลือปลาแห้งได้หมดเลยค่ะ เอาที่เราชอบเลย นี่เราจะใส่หมูสามชั้นนะคะ ค่ะ เราก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรามาหั่นมะกรูดค่ะ เตรียมไว้นะคะ หั่นเป็นแว่นแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เราเอาเม็ดออกให้หมดนะคะ ส่วนใบมะกรูดให้เราฉีกแบบนี้ค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดค่ะ จากนั้นเอาเม็ดออกค่ะ ค่ะ เราจะเตรียมน้ำใส่น้ำแข็งไว้นะคะ เราลวกผักบุ้งแล้วเราจะมาน็อกน้ำเย็นค่ะ ค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่เกลือลงไป1ช้อนค่ะ เราจะนำผักบุ้งมาลวกค่ะ ค่ะ จากนั้นนำผักบุ้งลงลวกเลยค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราทำแบบนี้สีผักบุ้งจะได้ไม่คล้ำนะคะ จะได้สีสดสวยอยู่นะคะ ค่ะจากนั้นนำขึ้นน็อกน้ำเย็นเลยค่ะแค่นี้ค่ะ เราแค่ลวกนิดหน่อยนะคะจากนั้นนำขึ้นค่ะ ลงแช่ในน้ำเย็นเลยค่ะจากนั้นเราก็จะมา ทอดหมูสามชั้นก่อนนะคะไม่ต้องใส่น้ำมันนะ หรือใครจะนำไปแกงแบบนี้เลยก็ได้นะแต่เราจะ ทอดให้เขามีเกรียมๆนิดๆนะออกสีเหลืองอ่อนๆ ค่ะพอได้เหลืองแบบนี้นะคะเราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ ตักขึ้นพักไว้ค่ะ กระทะใบเดิมค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ พริกแกงค่ะเราจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ เราจะเคี่ยวพริกแกงให้แตกมันเล็กน้อยค่ะ เมื่อกี้ไม่มีน้ำมันเลยนะคะ เราตักหมูขึ้นไปแล้วไม่มีน้ำมันเลยค่ะ ถ้ามีก็ให้เทน้ำมันออกให้หมดนะคะ เคี่ยวไปจนกว่าจะแตกมันค่ะ ค่ะพอกะทิแตกมันได้ระดับนี้แล้วนะคะเนี่ยประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะใส่ กะทิลงไปค่ะ กะทิที่เหลือนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ จากนั้นเป็นน้ำเปล่าค่ะ จากนั้นปรุงเครื่องเลยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ เกลือป่น น้ำปลา น้ำมะขามเปียก รสชาติจะออก3รสนะคะ หวาน เปรี้ยว เค็ม น้ำตาลมะพร้าวค่ะ รอให้เดือดค่ะ ค่ะพอน้ำแกงเดือดแบบนี้แล้วนะคะจากนั้นใส่หมู ค่ะรอให้เดือดอีกทีหนึ่งค่ะเดี๋ยวจะใส่ผักบุ้งนะคะ แล้วนะคะจากนั้นใส่ผักบุ้งลงไปเลยค่ะ ค่ะรอเดือดค่ะ ค่ะพอเราใส่ผักบุ้งลงไปแล้วให้เราคนนะคะคนให้ทั่วๆ น้ำเริ่มเยอะแล้วค่ะพอผักบุ้งยุบน้ำก็เริ่มเยอะ รอเดือดค่ะพอเดือดแล้วเราใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ลูกมะกรูด จากนั้นเราก็จะเคี่ยวไปสัก5 นาทีค่ะ5 ถึง 10 นาทีนะคะเคี่ยวไปแบบนี้เลย5 ถึง 10 นาทีค่ะจากนั้นเราก็จะมาชิมดูค่ะ รสชาติก็จะ3รสนะคะเปรี้ยวหวานเค็ม รสชาติโอเคเลย เราก็จะพอแค่นี้ค่ะแกงเทโพหมูสามชั้นพร้อมเสิร์ฟค่ะค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ